โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านด้วยนะผม อยู่ผม LasNoChes ผมแล้วนี่อยู่เกม League of Legends นั่นเองนะวันนี้เรามาเล่น Blood Moon Talon mid lane นะครับ ก็ขอบคุณน้องไม่มีหำกันก่อนเลยนะครับ ก็ขอบคุณน้องครับผม ก็หลังจากที่ส่ง skin จินมาให้ เขาก็ส่ง Blood Moon Talon มาให้นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะผม ถ้าเป็นไปได้นี่ขอ Blood Moon ทุกตัวเลยได้ไหม <laughs> ล้อเล่นนะครับ ไม่ใช่นะ ก็ขอบคุณน้องเขาจริงๆครับที่ส่ง Blood Moon Talon มาให้เราอัดคลิปเล่นกันนะครับ ก็มาลุยกันเลยนะครับผมกับ Blood Moon Talon นั่นเองนะฮะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับกับโมเดลตัวนี้นะฮะ เราเองก็เล่นมือสังหารอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้ main สายนี้เท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ครับผม ได้อยู่ลุยกันเลยนะครับ แล้ว วอลวิกมันของยังไม่ออกเลย อยู่หรือเปล่าไม่น่าอยู่นะโอเคนะผมเราก็มาเจอกับ ยาสุโอะนะครับ Mastery เป็น Warlord ของเรา Mastery Thunderlord ครับผม น่าจะ แรงนะผม บวกประสานกับ skill W เรานะครับ เราจะใช้ skill W ตอดมันแล้วก็จะอัพ skill นี้เป็นหลักนะครับ อัพให้เต็มก่อนเลยนะผม ลองมาก็จะเป็น skill 1นะครับ กระโจนเข้าหาเป้าหมายแล้วก็สร้างความเสียหายด้วยนะฮะ วอลวิกไปไหนวะ มาครับผม ยาสุโอะนะฮะ น่าจะไหวอยู่นะ ดีครับดีแล้วที่เจอตัวตีใกล้ด้วยกันแบบนี้ แล้วก็เป็น damage ทั้งคู่อีกดีนะครับ ดีกว่าพวกเวทเนาะเดี๋ยวก็โดนตอดน่าเบื่อนะฮะ แต่ดีแล้วละที่ไม่เจอทีโม่นะครับน่ารำคาญ อีกทีได้ไหมขอที่ โอ้ยเราโดนมันตีฟรี ใจเย็นนะผม ยาโซค่อนข้างแรงนะ damage ต้นเกมมันเนี่ย เราเองก็แรงเหมือนกัน โอ้ยโดนมันครึ่งหลอดแล้วเนี่ย มันมีโล่ลมอ่ะ วอลวิกมาแล้วครับ ช้าเหลือเกิน วอลวิกนี่ solo red solo blue น่าจะได้นะ อะไรเหรอเพื่อน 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 สตรง step นะฮะ flash ignite ลั่นกันเลยทีเดียว ยาโซ ignite แล้วก็แฟดเรียบร้อยครับ เราจะออกเป็นในนี้ก่อนนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ Ghost Blade นะฮะ นั่นเอง โอเค เอาคลิป wave นี้เสร็จกลับบ้านแล้ว โอเคครับผมกลับบ้าน นี่นะฮะ ออกชิ้นนี้ก่อนนั่นเองนะผม ไหนๆก็ไอ้นี่ละออกนี่เลยละกันนะครับ โจมตีจุดตายบวก10แถมความเร็วเคลื่อนที่เมื่อไม่อยู่ในการต่อสู้บวก20หน่วยด้วยนะครับผม เป็น item ที่มือสังหารเนี่ยควรจะออกเลยนะครับโอเคลุย บนเป็นการเจอกันระหว่างเอ็กโคกับมอร์ไฟนะฮะ ได้อยู่หรอมั้ง แต่น่ารำคาญ skill Q ของเอ็กโคนะครับ มอร์ไฟคงรำคาญแหละ Star Guardian จิงปะทะแคทรีน นามิ แล้วก็ลูลูนะเป็น support ได้อยู่ได้อยู่ ฆ่ามัน นั่นแหละอย่าอยู่เนาะอย่าอยู่ในวงเดี๋ยวมัน stun น่ารำคาญ skill Q มันเนาะ skill E เราอัพมาแล้วครับมันไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรครับแค่ข้ามกำแพงได้เอาไว้ใช้หนีหรือไว้ใช้ ตอนไล่นั่นเองเยี่ยมได้ kill แล้วครับผม กำลีซินมาซ้อนเฉยไหววะ ไม่น่าไหวเนี่ย ตอนนี้เราฟาร์มไปก่อนครับอัพ skill 2เป็นหลักนะครับอย่างที่บอกไป mastery ผมก็ mastery กับ rune ก็ใช้เหมือนตอนแรกเลยครับตอนที่คุณเห็นไปนะตอนเปิดคลิปมาตอนแรกอะ โอเคเดี๋ยวลีซินมันมาปักบอร์ดแป๊บ ยาสุโอะจ๋า ยาสุโอะจ๋านั่นแหละเป็นไงล่ะเพื่อนเจอ mastery Thunderlord เข้าไป
I'm the razor.
กำ what the fuck ถ้าเดาไม่ผิดมันน่าจะลุมเอาไอเนี่ยไอลูลูนะฮะแต่เอาไม่ตายแถม ADC มันยิงฟรีนะฮะ
Your allegiances mean nothing to me.
ยังไงยังไง โอเคเราเวล5แล้วครับ เฮ้ย wind wall wind wall โอเคมันใช้ wind wall แล้ว
Another body.
อีกทีนั่นแหละเจ็บไหมล่ะเพื่อนเลือดไหลเลือดไหลอะไรวะ โทษเรามัวแต่บวกนี่อยู่ ข้ามไป ไปไหนแล้ววะ ตรงนี้มีเปล่า
This quickly.
ไม่มีนะผ่านไปแล้ว เซ็งขอโทษครับมัวแต่บวกอยู่นะครับ ไม่ได้ดูแมปเลยเรา เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวข้ามนี่ไป โอ้ย หนีเร็ว แย่แล้วจะรอดไหมวะเรา โอเคหลบได้โอ้โหลูลูมาอีก มันจะมากันหมดเลยเลยวะเนี่ยเออไม่รอด ชีวิต killing spree เลย มันเยอะเกินนะเพื่อนบางทีเนี่ย ต่อไปเราออกนี่ครับ จะมาดันเพื่อไม่ต้องดันไปฟาร์มไป ถ้าเมื่อกี้เมียนติน่าจะหนีได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้เมียนตินะถึงหนีไม่ได้ก็จะได้คิวอ่ะ ก็จะได้น่าได้ยาโอดนะเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับเรามีอีกในแล้วเดี๋ยวน่าจะ solo queue ได้อยู่ แต่ผมเป็นห่วงล่างเลยดิ ADC ทั้ง3ตัว CS ก็เยอะนะครับเนี่ย แถมได้ BF Sword มาแล้วด้วยโอเคเราเดินต่อ น่าจะสู้ได้อยู่แล้วมั้ง ลีซินเนี่ยสิ โอ้โดน wind wall ตัวปัญหานะครับลีซิน มากันหมดเลยเมื่อกี้4ตัว ยกเว้นเอโคมาทั้งทีมเลยครับ
Don't cross me.
ค่อยเป็นค่อยไปนะผมเดี๋ยวลีซินมา gank อีกเยี่ยมบน kill ได้แล้ว solo queue ด้วย มันเวล6แล้ว เรายังเวล5อยู่เลย ถ้าได้ ulti น่าจะไหวนะครับในป้อมเนี่ยถ้าเราไม่โดนลมมันนะ โอ้วินวอลน่ารำคาญ เร็ว ulti
Only fools pledge
อีกประมาณเท่าไหร่ 26% นะ โอ้ย วาวิกก็จะใกล้จะเวล6แล้วเว้ย
On the razor.
เวล6แล้วผม ลงล่างกันดีกว่านะครับ ถอยก่อน นั่นแหละเยี่ยมถอยเลย ข้ามมา
I never compromise.
เฮ้ยตัวอะไร อะไรล่ะฮะเรามีอันติเราไม่กลัวเว้ย มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนวะเพื่อน
Let's finish.
โถ่เอ้ยแรงมากจินยิงมันจิน What the fuck Help help me นี่ไงบังอาจ บังอาจนะครับ ไม่มี skill ใส่ไปหมดแล้วอ่ะ เดินเข้าไปตีก็โดนมันยิงตายดีครับ โอเคนะครับผมรอเงินอีกสักครู่อีก5 บาทนะครับจะได้รองเท้าลด cooldown ละเดี๋ยวได้ละลุย
Let's finish this quickly.
ไปตอนนั้นก็ตายคู่สิครับผม ลุยต่อลุยต่อ
They won't survive.
เรามี ulti แล้วเรา1-1ได้ทุกตัวนะครับย้ำว่า1-1เท่านั้นนะฮะ หลายโดนลุมอาจจะไม่รอดนะครับผมทารอนแต่1-1ก็ได้หมดแหละยาโอไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเพราะว่ามันมีวินวอลด้วยในสิ
Body.
โดนไป โถ่เอ้ยวินวอลอีกแล้ว skill เจ้าปัญหา นี่โดนวินวอลไอ้โดน <laughs> skill 2เราไปดิ วินวอลมัน cooldown นานครับยาโอ
On the razor's edge.
มันน่าจะอัพ E เป็นหลักเพราะฉะนั้น skill 2มันนานแน่นอน skill 2เราเร็วกว่านะฮะ
Don't cross me.
หลบได้หลบได้ ล่างนี่มันดันมาแบบหน้าแก๊งเหลือเกิน พารอนนี่ก็แก๊งดีนะครับเล่นฟาร์มก็ได้อยู่
Pathetic.
แต่ถ้าผมไปตอนนี้เดี๋ยวยาโอมันก็บอกหายมันก็กลับไปอยู่ดีอะ โอเคงั้นเราจะใช้สูตร freeze lane นะครับไม่ตี minion จนกว่าจะตายเท่านั้นใกล้ตายแล้วค่อยตีนะ
Only fools pledge life to honor.
โอเค แล้วฝั่งมันไม่ตี minion เลยหรือไงมันก็รอไอ้นี่เหมือนกันครับ โอ้วินวอลอีกแล้ว ไม่นะ กลับไป
I never compromise.
ตายมันไม่ตายชีวิตอะไรวะ โอ้ยอีกนายก็ไม่มีนั่นแหละเยี่ยมมาก
This is no joke.
สุดยอดจริง สุดยอดมากครับจริงอันติได้แม่นมากไอ้หนู โอเคกลับบ้านละ ได้แล้วนะครับ Ghost Blade ADC เราเก็บกี่ตัวละ2ตัวเยี่ยมโอ้โหแต่ฝั่งมัน5ตัวว่ะ ค่อนข้างยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับผม
There's nowhere
ใจเย็นวอวิกไหวเปล่า ได้อยู่ได้อยู่นะ ตีมันเยี่ยม แต่บนโดนแก๊งเนี่ยสิ ยอดครับบอวิกคิวยาโอไปได้ละ
On the razor's edge.
ลุยต่อลุยต่อตอนนี้ลูก cooldown สัก 20% ครับทั้งรองเท้าและ Ghost Blade นะเดี๋ยวเราออก Black Cleaver อีกชิ้นหนึ่ง 40% สุดยอดมหา cooldown นั่นเอง ulti เราจะ cooldown เร็วมากนะไม่ถึง1นาทีนะครับ
Wet my blade.
ไปลุย มันเห็นหรือเปล่าเนี่ย ulti ไม่มีด้วยเนี่ยสิ
Don't cross me.
ulti แล้ว โอ้ยไม่รอดไม่น่าหิวเลยชีวิต ไม่ตายครับไม่น่าหิวเลย โอ้โหมันมี ulti ครับนึกว่ามันไม่มีอ่ะ เซ็ง ความผิดพลาดของเราเองครับผม กินเฮ้ย นั่นแหละ เอา ulti อะไรวะนามิ แต่ไม่รอดอยู่ เซ็งครับผมเนี่ยบอกแล้ว ulti เรา cooldown ไว้80วิเอง เดี๋ยวเราออก Black Cleaver อีกนี่ไม่ถึง1นาทีแน่นอนไม่ถึง60วินะฮะ ลุยต่อลุยต่อ
They won't survive.
ไม่น่าหิวเลยเมื่อกี้ถ้ามันไม่มี ulti มันตายไปแล้วครับ แต่มันมีไง ก็ไม่รู้นะว่ามันมี เดี๋ยวมาเจอกันหน่อยดีกว่าหนู ไปไหนละ
Let's finish this quickly.
โอเคฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้เรา4ตัวก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เนี่ยมาละ โอ้ยเปิดวินวอลไปไหนเพื่อน โอ้ยจะตายเอาเนี่ย
Only fools pledge life to honor.
มันอยู่นี่อ้าวโดน เร็วเข้าไปคิวคิวนั่นแหละเยี่ยมมาก โอเคสุดยอดครับผมตามทารอนเหรอ มั่นใจเหรอตามได้อะฮะเอาดิตามมาก็ตาม เฮ้ยหลบได้
Your allegiances mean nothing to me.
โอ เคหนีพ้นครับผม เฮ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ตกใจนะไปโคโผล่อย่างไหนก็ไม่รู้ ป้อมนี้เลยพวก แบ็คเคเวอร์นะผมชิ้นต่อไป ไปลุยกลางต่อ5ตัวแล้วครับเราคิวเท่า
Don't
ADC แล้วตายก็เท่ากัน CS ก็เท่ากัน โอเคลุย ฝั่งมันจะออกเป็น Critical บวกกับน่าจะเป็น Phantom Dance กับ Infinity Edge นะฮะ
There's no way out.
ไม่ Phantom Dance ก็ Star Deck Sheep แต่ผมว่าน่าจะเป็น Phantom Dance มากกว่านะโอเค ยาสุโอะ03นะจ๊ะเมื่อกี้ ตัวที่คิววอวิก ไม่ใช่ยาโอะนะตัวอื่นนะฮะ
I never compromise.
ลูลูมีไวโกสเนี่ยดีถ้าผม ulti ใส่แคทเธอรีนเดี๋ยวมันก็ใส่ ulti ให้แคทเธอรีนนะฮะ ถ้าผม ulti ลูลูมันก็ใส่ ulti ให้ตัวเองนะฮะ มันยากนะถ้าจะเอาให้ตายโดยแบบ
Only fools pledge life to honor.
มี ulti โอ้ลีซินหายไปแล้ว
Let's finish this quickly.
ไงดีไปล่างดีไหม มังกรอยู่หรือเปล่าเนี่ย มาแล้ว โถ่เอ้ย
You have slain an enemy.
ฆ่ามัน โถ่เอ้ยกำลังจะโดดไปเลย
Your allegiances mean nothing.
อะไรวะแฮร์รี่ กำลังจะโดดไปเลยครับแม่งโดนเตะออกมา แต่ไม่เราได้ลูลูอยู่ เร็วช่วยวอลวิกมาก่อน อย่าโอตายไปอีกแล้วครับ04ทำอะไรไม่ได้เลยอย่าโอฝั่งนู้น ดีแล้วล่ะครับผมเป็นผลดีต่อเรานะครับ เยี่ยมมังกรลมนะครับทำให้วิ่งเร็ว จะได้เป็นมือสังหารได้ดีนะฮะไม่หรอกเอาไว้หนี <laughs> วิ่งเร็วจะได้หนีรอดนะครับ นี่ท่าวาร์ปก็สวยโอเคครับผมกับ Black Cleaver มายังไม่ได้นะคันกันอีก
Nowhere.
800 กว่า ลุย เสียดายครับคิวแคทเธอรีนไม่ได้ถ้าเรา skill Q เข้าไปนี่น่าจะได้แล้ว น่าจะฆ่าตายแล้วครับแต่รีซีมาเตะเรามาก่อน
I never compromise.
กะจะได้2ซะแล้ว บอกแล้วติด cooldown เร็ว อ้าว70วิเนี่ย ยังไม่ได้ออก Black Cleaver อันนี้มันแค่ลดแค่10เองครับผม เดี๋ยวออก Black Cleaver จะลดอีก10นะเป็น40
Let's finish this quickly.
โอเค มาเดี๋ยวเราจะออกอันนี้ด้วยครับดังเบสนะฮะ ออกเหมือนมือสังหารเหมือนตัว อื่นแหละเหมือนเซตอะไรพวกนี้นะก็คล้ายๆกัน
This is no challenge.
เอาไงดี เจ็บไหมล่ะเพื่อน เจ็บไหมล่ะเพื่อนโดนจ้วงไปทีนึง ระวังลีซินอ้าวลีซินอยู่บนชิบหาย ไม่รอดครับผมบน
They won't survive.
เอ้ยวอลวิกจะไหวแล้วนะ2ตัวนะ เราวิ่งแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยึดเค2ตัวได้ว่ะ ข้ามข้าม
Only fools place life.
ตัวอะไรตายไปเอ็กโคตายเยี่ยมลีซินมัน นี่ไง โดนดิคิวคิว นั่นแหละแค่นั้น
Their bones
มันไม่มี ulti เหมือนเอ็กโคนะครับ
blade.
ถ้ามี ulti เหมือนเอ็กโคอ่ะอาจจะพอหนีได้ หรือไม่ก็ ulti มันเองนะครับเตะออกมาแต่มันไม่มีนั่นเองก็ตายไปนะครับผม โอเคลุย กลางต่อยาสุโอะ
Another body for the gutter.
ไม่อยู่ละ ได้ Black Cleaver แล้วผม โอเค กลับไปออก Black Cleaver กัน Black Cleaver เสร็จอันนี้เลยครับผม เพิ่มจอกกอดโจมตีจุดตายให้หนักเข้าไปอีก
Don't cross me.
ลุย กดเถอะ cooldown นิดเดียวเอง40วิครับผม อัดคลิปอยู่เปล่าครับอัดอยู่ครับผมแต่เราจะไม่ได้บอกว่าอัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำเป็นแบบ เดี๋ยวเขาแจกอ่ะ โอเคเราอัดครับแต่บอกไม่ได้อัดครับ
Your
ผม
to me.
เดี๋ยวเขาจะตื่นเต้นนะครับได้ออกคลิปแล้วก็จะเล่นไม่ดีนั่นเองก็ ให้นี่เป็นปกติไปเลย นะฮะ ให้เล่นแบบสบายๆนะผม
On the razor's edge.
มาป้อมนี่ก็ไม่แตกที ก็มันมากันเรื่อยๆเนี่ย บอกแล้วอันนี้ cooldown ไว้ครับแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ulti cooldown แหละ48บอกแล้วนะครับไม่ถึง1นาทีแน่นอน เพราะลด cooldown เต็มที่ขนาดนี้ ฟาร์มไป นั่นแหละโดน เอโคเหรอเอโคมานะครับ นี่ลูลูลีซิน ข้ามมานี่ก่อนโอเค
I never compromise.
ต้องเล่นแบบใจเย็นครับอย่าหิวมาก เราไปเอา ADC มันอาจจะมีตัวซ้อนเราอยู่เยอะก็ได้นะครับผม
This blade's my favorite.
เยี่ยม ริฟเฮอร์โลตายไปแล้วครับผม วินวอลใช้ไปแล้วนะจ๊ะ เอานี่ดิ โอ้ย โอ้ย ไม่รอดจ้ะ มันซ้อนเยอะอะ โอ้แคทเธอรีน ulti นายนี่เกรียนเหลือเกินนะครับ ยาโอมันก็ดัน ulti ได้อีกการกลางหน่อยพี่ เอานี่เลยก็ได้พี่ กระโดดไป กระโดดนั่นแหละสุดยอดตายแล้วล่ะ ADC อีกตัวได้อยู่ ฆ่ามันสุดยอดหมาป่า What the fuck ตายไหมไม่ตาย อะ ไม่ตายได้ไงเอ้า โอ้โหล่าง
Only fools
ลุยต่อลุยต่อเอาป้อมก็ได้พี่ นะครับคิวไม่ได้ได้ป้อมแล้วกัน แหมจะ ทำไมลูลูไม่ตายดีซินก็เช่นกัน แคทเธอรีน9ตัวเสร็จเราแน่นอนงานนี้แคทเธอรีน เราจะล้วงมันแบบ ตายคนแรกแน่นอน โหวดีครับผม มันติ่งได้เร็วจังวะ โถ่ยอย่าพึ่ง skill W ไม่ได้ รอทีมก่อนพี่ ไม่รอทีมเลย รอทีมก่อนครับผมระวังไอ้ลีซินมันจะฝ่ามืออสุจิ นี่ก็ไม่รอด ให้มันได้งี้ดีครับ มอไฟไม่น่ารีบบวกอะเลือดตัวเองหายไปครึ่งหลอดแล้วน่ะ ไปวิ่งวิ่งกันเร็วสับแหลกแล้วงานนี้ไปเร็ว
To hide.
มังกรเพลิงมังกรเพลิงเร็วมังกรเพลิง เดี๋ยวผมรีบเลยนะฮะ
They won't survive.
ฆ่ามัน skill Q ดิสมอไฟ นั่นแหละ ก่อนเพลิงเร็ว เดี๋ยวเราปักวอร์ดแป๊บครับเผื่อมีตัวยุ่งนั่นไงตัวยุ่งมาแล้ว อีกคีวัดโอ้โหเอาได้อยู่ได้อยู่ ติดเลือดไหลตายนะครับ บอกแล้ว ADC เสร็จเราแน่นอนทำไม assist เราไม่มีเลยวะ แสดงว่าเรานี่ลาดเข้ามาหมดเลยเราเล่นนะครับเรา solo queue ก็พี่ ป้อมครับผม ulti เยี่ยมโดนอยู่ มาไฟมีลูเดเนโคเฉย ป้อมล่างแตกหมดแล้วครับมาไฟออกลูเดเนโคเป็นเวทมาชิ้นหนึ่งนะครับ ดันคืนปะ double kill ลุยต่อลุยต่อ
Finish this quickly.
เกมยังสูสีครับ23-22นะครับซึ่งแต่ฝั่งเราได้เปรียบนะ เรื่องมังกรเรื่องป้อมนะ object เราได้เยอะกว่า เราได้มังกรมา2ตัวแล้วมันยังไม่ได้เลยนะครับ
Another body.
มาไฟนายรีบแทงหน่อยนายจอกเวทอีกเหรอ ว่าไงเพื่อน ตาย บายโกดแล้วไงล่ะ เล่นกระทารอนนะครับให้มันรู้ซะบ้าง โอเคแบลล่างกัน เดี๋ยวเราออกดังเบสนี่เสร็จตีกระจายครับผมเราไปนอสไซด้านะเพิ่มดูดเลือดด้วย
Razor's Edge.
แล้วก็ตีกระจายด้วยนะครับเพิ่ม damage ต่างหากยอดลุย ต้องให้มอไฟเปิดนะครับเดี๋ยวเราจะ skill Q ไปล้วง ADC แล้วก็จานตินั่นเอง
Your allegiances mean nothing to me.
เร็วฆ่ามัน10 9ฆ่ามันเร็ว
They won't survive.
โถ่ยรีซินมาก่อนถ้าไม่มานี่เราจะเอามาแล้วนะครับ ถึงเราจะโดน slow ก็เหอะ ยาโอะไปวะ โถ่ย บังอาจไอยาโอลีซิน รอดอยู่ครับผมรอดอยู่ ถอยได้ละ
Only
ช่วยเขาหน่อยดีไหมเนี่ย
is life.
เอามาเกมมันไม่ตามแล้วล่ะถอยเลย ออเร็วออดีกว่าครับ ได้ลังเบสแล้ว ลุย ต่อไปออกเป็นลาเวนอสแล้วก็การ์เดียนเจลดีไหมดีครับผม
Cross me.
ลุย มาไฟเปิดสวยๆเร็ว มาไฟจริงๆมันไม่น่าออกอันนี้นะครับ ออกเพื่ออะไรวะเนี่ย จริงๆออกแค่รูเนโคอย่างเดียวก็ พอแล้ว
Finish this quickly.
นะครับเวทอะ ลุยต่อลุยต่อนั่นนี่ก็รีบจังฆ่ามัน โอ้ยติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยติด ทำได้งี้ดีครับ เย้รอดแล้วเราก็ไม่รอดเอ้ยรอดเว้ยยอดขอบคุณสวรรค์ นั่นแหละมาไฟตบตายคามือเลยครับผม ฆ่ามานั่นแหละเยี่ยมมากป้อมเลยเพื่อน ขายยาครับผมนี่ผมกลายเป็นคนขายยาไปแล้วนะฮะ โอเค
Don't bother me.
ไปบนต่อ คราวนี้เราจะดันป้อมบนมาเลยครับผม สกอร์ห่างแล้วเริ่มห่างแล้ว3ตัวแล้วผมห่างนะครับ ไปเลย ค่อนข้างมันนะครับตัวนี้ทารอน
Allegiances mean nothing to me.
แต่เกมก็มีสิทธิ์แพ้ได้อยู่ครับ ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับต้องห่างกว่านี้นะครับ เกมมันยังไม่พลิกแบบ ยังไม่พลิกอะนะครับมันยัง เขาเรียกว่าอะไรยังเฉียดวิกฤตอยู่นะครับ
This is no challenge.
จะได้ลาเวนอสได้เทียแมทแล้วครับผม ได้เตียใจอันเล็กแล้วครับ ลุยเลย
On the razor's edge.
มอไฟ ลด cooldown เท่าไหร่วะมันไม่ได้บอกลด cooldown นะครับบอกว่า เนี่ยลด cooldown 0ผมก็นึกว่ามันอ๋อนี่มันไม่ได้ลด cooldown นะฮะ นึกว่ามันมีลด cooldown บ้างไม่มีเลยนะผม เอาไงดี โยไปกันบนอ่ะอีก50วิมังกรใหม่จะมา
I never compromise.
เฮ้ยถ้าเมื่อกี้ skill W จินโดนนะผมจะเข้าไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น กดผิดจะกดเป็นตีกระจายแต่เอานี่ไว้เลขหนึ่ง
There's life to honor.
มังกรปะ ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้โดนมันตอดเสียเลือดฟรีเปล่า ต้องดักเก็บอะ นั่นแหละเยี่ยมมากไอ้หนู skill นั่นแหละ เออ สุดยอดนะผมเป็นการดักเก็บที่สุดยอดมาก ตัวอะไรตายวะทีมเราจิงโดนไอเอ็กโคบ้าบอล้วง บางอาจทำกับ ADC เราจัดการเลยพี่วอวิก นั่นแหละครับผมบางอาจทำกับ ADC ชั้นนะ DC นายพาละหมอไฟก็เปิดได้สวยครับผม ADC เราโดน นี่ไปก่อนเลยเอ้ย ADC มันนะครับโดนหมอไฟชนไป GG แล้วหลังมั้งเนี่ยเอ็นได้เลยนะครับ ไม่ต้องมังกรแล้วนะครับกะจะไปมังกรแต่มันแหลมไงก็เลยโดนตายไปก่อนเลย GG อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเอาโดนเตะเฉย GG จ้า โอ้ GG ครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็มาเล่น Blood Moon Talon ไว้เท่านี้นะขอบคุณน้องไม่มีหำด้วยนะฮะเขาเป็นผู้ชายนะครับแต่ไม่มีหำก็ไม่รู้ว่าเป็นเพศไหนกันแน่นะฮะขอบคุณน้องเขานะครับที่ส่ง skin Blood Moon Talon มาให้นะใครที่อยากส่ง skin ให้ผมนะฮะก็สามารถมาคุยกันได้นะครับใน Facebook ใต้คลิปนี้เลยนะผมนะฮะโอเคเจอกัน part หน้าอย่าลืม Subscribe และแชร์ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ